ถ้าถามถึงความรู้สึกของประชาชนชาวไทยที่มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ คงบอกได้คำเดียวว่า หัวใจทุกดวงของคนไทยเปลี่ยนไปด้วยความจงรักภักดีต่อพระบรมราชจักรีวงศ์เพราะคนไทยที่อยู่บนผืนแผ่นดินไทยอยู่ต่างแดนหรือคนต่างชาติที่อยู่บนแผ่นดินไทยประจักษ์ถึงน้ำพระราชฤทัยอันใสพิสุทธิ์ ที่พระราชทานโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมชาวไทยเสมอมา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงดำเนินตามรอยเบื้องพระยุคลบาทพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ในการทรงงานอย่างใกล้ชิด ภาพที่ประทับไว้ในหัวใจของคนไทยคือ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยเสด็จสมเด็จพระบรมชนกนาถทรงงานในทุกแห่งหน ซึ่งแม้ว่าหนทางจะทุรกันดารลำบากสักปานใด หรือสายฝนที่พร่างพรูลงบนพื้นดิน แม้แต่แสงแดดที่สาดส่อง ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคขัดขวางในการทรงงานเพื่อให้ทอดทิ้งพระราชภาระที่จะทรงบำบัดทุกข์อำนวยสุขให้แก่ประชาชน ทรงเหน็ดเหนื่อยอยู่ตลอดเวลาเพื่อประโยชน์สุขของผู้อื่นทรงถือเอาความทุกข์ของเขาเหล่านั้นเป็นของพระองค์เอง ทุกพระราชดำริที่พระราชทานแนวทางทุกโครงการที่พระราชทานกำเนิดมีความอยู่ดีกินดีมีความสุขและมีความร่มเย็นของประชาชนเป็นที่ตั้ง ทรงเข้าช่วยเหลือแก้ไขเสมือนหนึ่งดังคนในครอบครัว พระเกียรติคุณที่ไม่เพียงแต่ปวงชนชาวไทยที่ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่งดงามยิ่งนี้ ยังได้แผ่ไพศาลเป็นที่ประจักษ์แก่ชาวโลก ทุกเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินได้จารึกลงบนผืนแผ่นดินไทย เปี่ยมด้วยน้ำพระราชฤทัยอันยิ่งใหญ่ ทรงมุ่งมั่นที่จะบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่อาณาประชาราษฎร์ อันหมายรวมถึงประชาชนทุกหมู่เหล่า ทรงมอบชีวิตและโอกาสให้แก่เด็กเล็ก เยาวชนของชาติ ด้วยพระวิริยะอุตสาหะ ทรงทุ่มเทเวลาที่พระองค์มี ด้วยความเสียสละอย่างต่อเนื่องจริงจัง ดังปรากฏผลสำเร็จทั้งทางด้านโภชนาการ สุขภาพอนามัย และการศึกษา เพื่อเป็นพื้นฐานในการดำรงชีพได้อย่างยั่งยืน ตลอดรวมถึงการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ซึ่งล้วนก่อคุณูปการให้แก่ประชาชนและประเทศชาติ ด้วยพระปรีชาสามารถพระราชจริยวัตรและน้ำพระราชฤทัยอันเปี่ยมด้วยพระเมตตาของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี จึงทรงเป็นมิ่งขวัญแห่งประสบกนิกรชาวไทยทั่วหน้า กาลเวลาที่ผ่านมาปวงประชาเปลี่ยนไปด้วยความจงรักภักดี ต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ได้ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจเพื่อประชาราษฎร์มาโดยตลอด ทรงก่อกำไรคืนกลับให้แก่สังคมไทยมากมาย จนเกินกว่าจะพร่ำพรรณนาบรรยายได้หมด
ถวายศรัทธา ราชสุดา ผู้เป็น ที่รัก